ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันเป็นวันอังคารนะคะ เป็นคลิปที่2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาจะมีผ้าคลุมไหล่ตัวนี้ผ้าพันคอตัวนี้นะคะผืนเล็กนะคะ ปกติตัวนี้ขายผืนละ250ผ้านิ่ม4ตะกอนะคะ แต่ช่วงนี้วรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในหน้าไลฟ์ของเราหน้า FC นะคะ220 บาทเท่านั้น ถ้าหากท่านอยากได้กล่องก็ชุดนี้240นะคะ วันนี้เรามีสินค้าพร้อมนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ มีหลายสีหลายแบบขอให้ท่านดูช่อง YouTube นะคะ แล้วโดยเฉพาะวันนี้วรดามีสินค้าพิเศษมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้สวยค่ะ สินค้าผ้าฝ้ายนะคะ วันนี้มีมาใหม่วรดาก็มาขอยกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาถูกๆเลยนะคะ เพราะสินค้าของเราจริงๆขึ้นนะคะ แต่เราเอามาจัดโปรให้นะคะ จัดโปรให้ตัวละ150เท่านั้นขอบอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าตัวนี้ที่ยกขึ้นลดไม่ได้นะคะ เพราะเราตัดราคาลงแล้วเยอะนะคะ อันนี้เราจะมานำเสนอเสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อผ้าฝ้ายใส่ดีดีสวยงามนะคะ อันนี้นะคะเราจะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตัวละ150นะคะ เริ่มจากเบอร์ 38 40 42 44 มีอยู่ 4 เบอร์วรดาจะยกเป็นสีขาวตัวนี้นะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ คือเรียกว่า number 1นะคะสีขาว number 1จะมีเบอร์อยู่ 38 40 42 44 นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายอยากได้เบอร์ไหนทักเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้มาวันนี้นะคะ สดๆร้อนๆวรดาก็กำลังจะเอามาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้อก 38 นะคะ ผ่านไปนะคะ ประมาณนี้อก 40 นะคะ อก 40นะยังอยู่ใน number 1นะคะ หากท่านต้องการนะคะ number 1นะคะ อก 40 นะคะอก 40 นะคะ ท่านต้องการเบอร์ไหนทักทายกันเข้ามานะคะ ตัวนี้ อก 42 นะคะ หากท่านต้องการทักทายเข้ามาอก 42 150 บาท จัดโปรให้ทุกท่าน จัดโปรให้ทุกคลิปนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะ ตัวนี้อก 44 นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งมีหลายตัวค่ะ แต่วรดาไม่ได้เอาขึ้นโชว์ทุกตัว ขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ขอบอกเลยเพราะวรดาขายในราคาส่งแล้วนะคะ150 บาท อันนี้มีหลายตัวท่านจะเอาเป็น10 ตัวก็มีนะคะ ผ้าแบบนี้ เพราะผ้าแบบนี้บอกเลยไม่ใช่ผ้า handmade นะคะ เป็นผ้าของโรงงาน ผ้าของโรงงานเราสามารถสั่งเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าผ้า handmade หรือผ้าคามต้องรอสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็150นะคะ ผ่านไปนะคะ เสื้อคอขาวคอจีนนะคะ number 1นะคะ ผ่านไปนะคะ150ต่อมาเป็น number 2นะคะ number 2อันนี้จะเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้นะคะ เป็นคอกลมนะคะ คอกลมออกยูนะคะ ตัวนี้นะคะ number 2วรดาก็จัดโปรให้เช่นกันนะคะ150 บาทนะคะ150 บาท อันนี้อก 38 นะคะ ขอให้เริ่มสตาร์ทที่เบอร์ 38นะสตาร์ทที่ 38 นะคะ ต่อมา 38 นะคะ ตัวนี้ 38 2 ตัว อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อมาเป็น40นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ40นะคะใส่สบายค่ะใส่เบาสบายนะคะวรดาก็พอจัดโปรไปเหมือนกันนะคะ150อันนี้อก40นะคะอันนี้ด้านหลังนะคะอันนี้คือด้านหน้านะคะหากท่านต้องการทักทายเข้ามาสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้เป็นอก42นะคะ แต่ถ้าวรดาใส่อก40นะคะถ้าคนหุ่นเท่าวรดาใส่40นะคะ40รวมนิดหน่อยนะคะอันนี้42ถ้าคนอยากได้รวมเยอะก็เอา42เพราะว่าเสื้อไม่ยืดนะคะเสื้อไม่ยืดนะคะรับรองใส่สบายสีไม่ตกใส่กันนะคะเราไปซักรอบแรกก็ออกนิดหน่อยตามธรรมชาตินะคะตัวนี้อก44นะคะคอกลมออกรูปไข่นะคะแบบนี้นะคะไม่ใช่กลมสูงกลมออกรูปไข่แล้วก็แต่ก็ไม่ใช่คอวีนะคะแบบนี้นะคะเราจัดโปรเช่นกัน150 บาทอันนี้อก44นะคะมี number ท่านจะเอาเยอะๆก็มีนะคะสินค้าตัวนี้มีเยอะแล้วก็ต่อมาอีกนะคะตัวสตาร์ทเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้มีเท่าที่โชว์นะคะ อันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number 3เนาะ รุ่น number 3จะมีสีขะเขากันนะคะแต่มีเท่านี้สินค้าไม่มีสินค้าไม่มีสินค้าไม่ได้ทำมาอีกแล้วนะคะตัวนี้ยกให้ number 3นะคะ ตัวสีนี้ก่อนนะคะสตาร์ทคือสีนี้นะคะอันนี้อก44นะคะสตาร์ทเลยนะคะ44ตัวนี้อก44นะคะ ตัวนี้อกเท่าไหร่อันนี้อก40นะคะสตาร์ทสีน้ำตาลมี2ตัวนะคะ40 44เท่านี้มีเท่าที่โชว์นะคะสินค้าตัวนี้เพราะสินค้ายังไม่มานะคะอันไหนที่สินค้ายังไม่มาวรดาก็จะเรียนให้ท่านเข้าใจเลยสินค้ายังไม่มาเนาะถ้าอันไหนมาแล้วเราพร้อมที่จะนำเสนอขายอยู่แล้วเรายิ่งอยากขายขายเยอะๆนะ number อันนี้ตัวเรืองนี่อก40นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เรืองนี่อก40สีส้มอก42นะคะ40 42ตัวละ150เช่นกันคือเราจัดโปรนะคะคลิปนี้จัดโปรเลยนะคะ number 3นะคะ number 3 150 บาทนะคะ ต่อไปเป็น number 4นะคะถ้า number 4นี้จะมาเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เราก็จัดโปรเหมือนกัน150จริงๆตัวนี้ขายไม่ได้นะคะขายหน้าร้าน199นะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบว่าลาย S เนาะเดี๋ยวขอรับลูกค้าก่อนนะคะ ลาย S ของเรานี้เนาะเคยขายมาเราก็มาจัดโปรนะคะขอยกขั้นก่อน number 4นะคะ number 4นี้คือลาย S นะคะปกติตัวนี้ขาย199เลยนะคะอย่างวรดาลดหน้าร้านก็180นะคะเราจัดโปร150เหมือนกันสตาร์ทอยู่ที่เบอร์38เช่นกันนะคะอันนี้ค่ะอันนี้คืออก38นะคะอันนี้อก40นะคะแล้วแต่จะมีลายไหนนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะ38 40นะคะแล้วก็มา42 44นะคะ อันนี้คือ42นะคะ 42 อันนี้ 44 นะคะ แต่ละรอบสินค้าจะมาลายไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราขายได้ทุกลายค่ะเขากันไปนะ 42 44 นะคะ ขอให้ท่านดูอันนี้คือลายใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ number 4 นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ขอให้ท่านดูสินค้าร้านวรดาเลยไม่มีของตกค้าง ไม่มีของเก่า ไม่มีของโละนะคะ เพราะว่าเราขายของเราขายในตลาดนะ ตลาดนี่คนจะมาตลอด ถึงไม่มามากก็มาเรื่อยๆ เหมือนกับโบราณบอกว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายจะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาอีกเป็นกางเกงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะกางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้ใส่กับเสื้ออันนี้สวยงามมากนะคะ ใส่ที่วรดายกไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราไปใส่อย่างนี้สวยเลยนะคะเป็นชุดอย่างนี้นะคะ ใส่แบบนี้สวยงามมากนะคะ สวย อันนี้ปกติแล้ววรดาขาย 299 นะคะ แต่วรดาขายในไลฟ์ของเราใน วิดีโอของเราในเพจของเรานะ200หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักมาเลยนะคะ ไปใส่อย่างนี้สวยงามมากนะคะ ถ้าท่านเอาชุดนี้เซตนี้ก็350นะคะกางเกง1เสื้อ1 350นะคะ ถูกสุดๆ ถูกหาซื้อที่ไหนไม่ได้ บางกลุ่มบางที่ขายตัวนี้350แต่วรดาขายพออยู่ได้ตัวละ200 บาท หากท่านต้องการแต่กางเกงก็โอเคนะคะวรดายกให้เป็นกางเกงนะคะ กางเกงเซตแรกนะคะกางเกงเซตแรกนะคะ เกงเซตแรกตัวนี้เลยนะคะวรดายกให้เนาะไม่ยก number ก็ได้เนาะเพราะว่ายกให้เป็นกางเกงนี้นะคะนี่สวย200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ200 บาทตัวละ200นะคะหากท่านต้องการทักทายแคปเข้ามาได้นะคะ แล้วมาเป็นตัวนี้นะคะกระโปรงนี้จริงๆขาย390นะคะ390แต่วรดามาจัดโปรกระโปรงย้วยยาวต่อสะโพก มีสวยงาม250นะคะ หากท่านต้องการทักเข้ามาเลยมีค่ะ มีกิ่งพร้อมขายท่านบอกหนูเลย บอกวรดาเลยนะคะ ว่ากระโปรงแบบนะคะ มีหลายลายเห็นไหมคะลายดาวก็มีนะคะลายดาวก็มีลายนี้ก็มีเห็นไหมคะแต่ละลายไม่เหมือนกันวรดายกให้เพียง250นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียง250สวย อันนี้เรียกว่าหม้อห้อมนะคะ ย้อมคามเคมีเรียกเลยว่าคามสมัยใหม่นะคะคามโรงงานนะคะ อันนี้เรียกเลยคามสมัยใหม่คามโรงงานเนาะไม่ใช่คามโบราณไม่ใช่คามธรรมชาติวรดาจะเรียนให้พ่อแม่ตรงๆเลยนะคะ สินค้าแต่ใส่ดีสบาย ใส่ไม่ออกเหงื่อออกร้อนนะคะ ใส่ซับเหงื่อนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะเป็นผ้าหม้อห้อมนี่แหละค่ะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะหากท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะกับขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านที่เมตตากับขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ